แตงโมจ้าแตงโมแตงโมราคาถูกถูกถูกก็ตายข้างซ้ายมึงไอ้โดมสนใจแตงโมเปล่า
พ่อค้าไอ้เหี้ยแตงโมที่ซื้อไปเมื่อวานน่ะ
ทำไม
โคตรแข็งผ่าไม่ได้กินไม่ได้ตอนนี้แม่งเน่าไปแล้ว
มันจะเน่าได้ไง เองไม่ยอมหั่น
หั่นอะไรแล้ว
มีดไม่มีไงวะ
มีดผมบิ่นไปแล้วเนี่ยพ่อค้ารับผิดชอบไงเนี่ย
อ้าวนั่นมีดเองเองรับมาไม่ดี
แน่ใจไม่ใช่เพราะแตงโมพ่อค้าเหรอ
ไม่เกี่ยวกับแตงโมเว้ยมันเกี่ยวกับมีด
อ้าวงั้นพ่อค้าฟันโชว์ผมหน่อยอันเนี้ยลูกนี้เลย เห็นไหมพ่อค้าแม่งก็ฟันไม่ขาดแม่งหลอกลวง
แตงโมเนื้อมันหนังมันเหนียวอ่ะ
โอ้ไม่ต้องพูดมากพ่อค้าแม่งหลอกเอาตังค์กูไปเอาตังค์กูคืนมาด้วย
ไม่คืนเว้ยซื้อแตงโมรสใหม่หมดแล้ว
เอาไงเนี่ยไม่มีตังค์คืนผมอะ
ช่วยไม่ได้เองก็กินไม่ได้นี่
จะเอาไงหรือจะให้ผมแบบกระทืบพ่อค้าแล้วแตงโมพ่อค้าไปขายต่อ
กูว่า กูเนี่ยกระทืบมึงก่อนเลยแล้วกันได้ปิดปาก
เอาพูดมากอะ
เอ้ยหรือจะเอามาดิ
พ่อค้าปากเหม็นด้วย ปะเอามาล่ะเอามาล่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เอาปะล่ะ ฟันเนื้อแตงโมไม่เข้าแต่ฟันเนื้อมึงเข้าแน่นอน
เออแตงโมไม่แตกแต่หัวมึงแตกแน่
มาดิมาด
มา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 
ิ มา เฮีย
มา
มีมะเท้าไฟเท่เหรอ
โอ้ไฟเนี่ยย่างตัวมึงได้เลยพ่อค้า
นี่เฟรมฟาร์มทำอะไรกันน่าขอแจมด้วยสิ
เฮ้ยอะไรวะนะ
กัปตันคนนี้ขอแจมด้วยสิ
ชิบหาย ชิบหายแล้วเฟรมวิ่ง
อย่าเว้ยจ้า
ขอแจมด้วยสิไปไหนขอแจมด้วย
มาดีวะ
ขอแจมด้วยอ้าวไม่ใช่ โซโล่ ขอแจม
รัน
โอ้ยปล่อยให้กัปตันปล่อย skill เลย พวกนายนะ
เฮ้ย
ชิบหาย
พวกนายนะเฮ้ย
เฟรมดิ
เฮ้ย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 น้องกันนะหลบเลย
ไป
เฮ้ย โอ้ โอ้ยอันนี้นี่หว่าเจอคามินารี ฮ่า โซโล่
มาเหอะกัปตัน นี่ไง
ไม่เป็นอะไรไปเลย ฮ่าเป็นไรโซโลนอนทำไมอ่ะอยากนอนเหรอ
มาดิ
โอ้
มาเหอะอย่าไปกับตายก็ไม่ออกมือให้หรอก
เล่นครับ
เฮ้ยวิชารับสามดาบ นี่ไง
โยกเลยไปเลยโซ่
เท่ เฮ้ยหัวเรือง
ฮากุกันโต
มาช่วยหน่อยดิวะ
ไปละ
ซันจิหิวข้าวแล้วซันจิทำข้าวให้กินหน่อย
เคยได้ยินเปล่าหิวแดกข้าวอ่ะ ส่วนห้าวอ่ะ
เฮ้ย เปิดก่อนเลย
โอ้ยเหี้ย
อะไรโซโล่ โอ้ โอ้โอ
โดนเรียบ้ร้อย นี่ไงไม่ช่วย
เล็กฮอกโก
ว้า
เออโดนแม่งทุกคนเลย
เฮียม
โอ้โอ้ซันเจซันเจซันเจ ถึงเวลาที่กัปตันคนนี้จะเอาจริงแล้วสินะ ตึงตึงตึง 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 ตึง
ลบ
โอ้ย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  โอ้ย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 
โดนล้ำ
โอ้ย
เฮีย โอ้
เปิดโซโล่กันเลยเลือดน้อย โอ้
มาเหอะถึงเล่นน้อยแต่ก็สู้ร้อยนะ
โดนโอนิกิริ ไอ้น้อง ให้คุกาติอ๋อเซเนคุเก
ให้คุกกี้ทำนายกัน
คนละท่าเลยเฮียคนละเรื่องเลยสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรพี่
เฮียโอ้ยนะเจ๊ร้อนเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
เจอไฟล่านจากร้านเขา
ไอ้เฮียไอ้เฮีย
ฉันมาพูดอยู่สงครามนี้
พ่อแดกไอ้เหี้ยพูดมา
นี่ไงอะไร
อะไร
ซาเจไปกัน หลบเลย
โรเบ้
จุ๊บโยก โอ้ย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 
เอ้ย พอส
โดน
โอ้ย
โดน
เฮ้ยเฮ้ย
ลบ มาดิ จะสู้ดาบได้ไงวะแค่พวกหมัดกับตีนเนี่ย
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
หิวแดกข้าวข้าวแดกตีนไอ้น้องเอ้ย
ตึงตึงตึง โอ้ ย
คาบูซาลี
กูลืมท่าอ้าว ไอ้เหี้ยแตกเลยไอ้สัตว์ ตึงตึงตึง มา ฮอกบุเล่อาเอ็ดอู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้น้อง
พ่อแดก
หลบเลย เจ๊กิกันโตไอ้เหี้ยคนละ
สอบเสร็จค่าย
โอ้ยโดดเล่นแล้วกู
เอ้ยโอนิกิริไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้
ไปเลย
เลพิ
เอ้ย
พาบี
ゴムゴムの。
อืม
อะ
สนุกจังเลยโซโลซันจิเอาไปเกมเลยซันจิ
ไร
โดนหน่อยเป็นไง
ฮากุกันโต ฮา
โดน ไปขายอ้อ
ไปเลย โดยกัปตันนวดหน้าให้
ได้ มาเหอะ
โอ้
โดนด้วยกลับเลย
ยโดน 1,080 ปอนด์คิดว่าจะใส่ละสิไม่ใส่หรอกอดไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห้
โอ โอ
โอ้
้
สองคนเลยโอ้ยชิด
โดนหน่อยเป็นไง
Battle Act โอ้
อ้อ
ลาวิว
โอ้ยนักจะรำคาญซะแล้ว
เอ้ยไม่ต้องหนีกัปตัน
อย่าไอโซโลนบ้าไปแล้วไปเลยบูเลต ตึงตึงตึงตื้อดื้อดึง ตึงตึงตึง ตื้อดึง ฮ่ากิกันโต
โอ้ยโดน โอ้ยชิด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 
โอ้โหซันจิโดนลำเอาซันจิซันจิไม่เปิดหมอกเขาบ้างล่ะซันจิ ไอ้เหี้ย
<laughs> ใครอยู่ไก่ปู
ให้ตายเถอะ
ตึงตึงตึงตื้อดื้อดื้อใครโดนพามาช็อตไว้สัส
พี่มา
โอ้
ชิด โอ้ย
ลุกขึ้นมา
เอาเหี้ย
ไอ้เหลือง
คือว่าเมื่อนาซันจิ จะ
อย่า
เอาเฮ้ยซันจิไม่ตายได้ยังไง
แค่นี้ ไม่รู้จักซะแล้วโอ้ยกำลังจะบอกเลย
เรียบร้อย โอ
โอ้ย้เป็นไง ถึงจะเป็นกัปตันก็ไม่ออกมือให้หรอก
เหรอนั่นเจอนี่หน่อยเลยไง ฮ่า
อืม
หัวใจมันเต้น เกียร์ฟิป ไอ้น้อง
มาเถอะ
คามิอีลี่
อ้า
ไปเลยจับถุงโยกโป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 
โอ้ย
โอ้
ก มาเลย
โอ้ย
โดนไปยักษ์กิกันโต
บ้าเอ้ย
เอ้ย
เอา คามิอิลีอู้
ไอ
อุ้ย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 อู้อ้า ฮ่าทัจิ
ตำ
โอ้ จับถุงไปเลยอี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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
Just man cut
จัดเมนคัดโว้ย
ไปกันได้เลยเว้ย
มันไม่เหมือนโว้ยเลิกตกติดสักที
เข้ามาโดนด่าวนี่
โอ้
นี่ไง
โอ้
เฮ้ย
โด
อะไร
นไม่โดนเลยเฮีย อุ้ยอุ้ย
เออ
ไปเลยพิวรี
เออ
ยืดไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้าเกินไป
ตายละต่อไปตาแกไอ้หัวเหลือง
ทำไมนะ กัปตันโดนปาดในเรื่องเลยแบบขาขึ้นเลยอะแผลหน้าอกเลยอะ
ลุกขึ้นมาไอ้หัวเหลือง
โอ้ย
ไปเลยซันโซโล่ ซันจิไปด้วยโดนฮอกกิกันโต
นี่ไง
โอ้
ตายซะ เดี๋ยวกัปตันก็ไปเอามือให้หรอก
แฮะพวกมึงคงคิดว่ากูเป็นนันจีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่กูเนี่ย กอร์ดอนแรมซี่ไอ้เป๋ได้
ไอ้กอร์ดอนแรมซี่
เอาไปแดก
มาเลย
เร็วกิเช่น
ไปเลยซันจิ โอ้ เฮ้ย ซันจิ
เป็นกอร์ดอนแรมซี่ใช่ไหม งั้นชิมนี่หน่อย
ชิม
โอ้
นี่ไงชิมนี่ไง
โอ้ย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 หัวหน้าไม่เกี่ยวเว้ยกัปตันไม่เกี่ยว เอาไปกินบุเรน
ไปเลย
เฮ้ยมึงเอา
เฮลคิเช่น
กูตายไปเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตัวสลายเลยเหี้ย
เต็มนี่ด้วย มาดิวะ
ไม่เหมือนกลัว
ถึงจะเป็นกอร์ดอนก็ไม่กลัวหรอกเว้ย
เฮลคิเช่นไปแดก
อาสเกโด
ทอง
อยู่ไหมโว้โคนิอาซูเด
อ่ะไฟหมดแก๊สหมด
โอ้โอ้โอ้
เข้ามาโดนเหรอกัปตัน
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหน้าโคตรเหี้ยเลยสัส
ลุกขึ้นมา
ไอ้เหี้ยตาแดงก็ได้อย่างเหี้ยเลย เหี้ย
โอ้ อืมโอ้ย
มาดีมาดีมาดีกูได้ติดแล้วกูได้ติดแล้วมาดีมาดีมาดี กูอยากลองกูอยากลอง
เอาดิ
เสียงหัวใจจีจ้า จีจ้าจีจ้าซ่า ไอ้เหี้ย
ไหนฮะเอาไงอ่ะ
มันต้องอร่อยให้นี่เต็มมั้ง ได้จะละ
โอ้ย กดจีรอบอ่ะ
ไหนไป เออใช่ว่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
กดเลยนะ
กดจี เสียงหัวใจ หมัดที่โดนหมัดที่ปากใครอุ้ย
ไป ตาม ที่มันจะหลอดปะ
โดนไปเลยโซโลซันจิมาที่แน่ไอ้เหี้ยแอนิเมชั่นโอ้ยมันโคตรใหญ่โดน
กู ว่านะแล้วสั่งเป๊ปซี่กับโค้กไปยังไงป้าเขาก็ให้ทั้งแบบมั่วเลยอ่ะ
ไป
เดี๋ยวนั่น
อ้าว